อ่าเดี๋ยววันนี้ ไปส่งน้องอาคุงใช่ไหม อาคุงกินข้าวยังครับ ยังใช่ไหมโอ้โห
Yes.
อะ
สวัสดีครับวันนี้เราเราจะไปโรงเรียนกัน
โอ้เดี๋ยววันนี้เราจะไปโรงเรียนกันนะโอเค ไป let's go ไปเรียนแล้วไปไปโรงเรียนกัน ไปโรงเรียนกันใช่ไหม แล้วฟังเพลงด้วยไหมวันนี้ เอาเพลงอะไรดี Magical ไหม เพลงอะไรอะ บุญบังไฟเดือนแปด อ่า มันไปครับ เย้ ถึงเช้ามา ต้องเล่นเกมก่อนเลยใช่ไหม ต้องเล่นเกมแล้วก็ กินข้าวใช่ไหม คุณแม่ป้อนข้าวใช่ไหมครับ ฮะ โอ้กินเองได้แล้วโอ้คนเก่งแล้วว้าว ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหยิ้มหวานด้วย ไม่งงแงด้วยนะ เก่งมากเลยเป็นพี่คนแล้ว เป็นพี่อนุบาลสามแล้วใช่ไหมปีหน้าก็จะปหนึ่งแล้ว จะอ่านออกเขียนได้แล้วใช่ไหมอาคง ใช่ไหมครับ เช้ามา เจ็ดโมงสี่สิบ <laughs> ไม่เคยเข้าแถว ทันสักทีครับ ใช่ไหมอาคง อาคง ยิ้มหวานหน่อย ไม่คุยกับกล้องเลยโอ้โห ไม่คุยกับท่านผู้ชมเลยนะ คงเล่นเกมอยู่ใช่ไหม เย้ทำอะไรเอ่ย
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วโรงเรียนมีเพื่อนเพื่อนเยอะไหมเล่า
เยอะ
เยอะมากแค่ไหน
เยอะมากแค่เป็นพันเลย
เป็นพันเลย แล้วเพื่อนเพื่อนรักอาคุงชื่ออะไรครับ มีไหม
เจ็บปวด
ก๋วยเจ๋ง ก๋วยเจ๋งนี่ น่าจะเป็นเพื่อนรักอาคุงมากเลยเนาะใช่ไหม ไม่ใช่อ้าวแล้วใคร
ปวดเจ๋งไหม
อ้าวก๋วยเจ๋งไง อาคุงมีแฟนยังครับ
ยัง
อ้าว
โตมาแล้วแหละ
โตมาก่อนเหรอ อุ้ยเขามีแฟนกันได้แล้วนะตอนเนี้ย เอายังไง
โอ้ยมั่ว
<laughs> โอเคห้ามมีนะงั้นน่ะโอเคไหม
เออเดี๋ยวโตมาเดี๋ยวมีเองหรอก
โอ้เดี๋ยวโตมาเดี๋ยวมีเองโอเค อาคุง วันนี้ตอนเย็นอยากทำอะไร
ไปกลางระเบียง
ไปกองเสบียง โอเค ไปกองเสบียงนะวันนี้ ไปทำไม
ได้เรือ
จะไปเล่นเรือโอ้โหไม่เอาวะ พ่อว่าไปปั่นจักรยานดีกว่าแข็งแรงกว่า โอเคไหม
ได้เรือเป็นกิจกรรมคนหนึ่งวันอีก
ไม่อะคุณพ่อว่าไปปั่นจักรยานดีกว่าเนาะโอเคไหมครับ เนาะ อ่า ตอนนี้จอดติดไฟแดงหน้าค่ายอยู่นะครับ มีคนเล่นเกมทุกเช้าเลยเนี่ย อันนี้เกมอะไรครับเนี่ย
นะครับ
เกมไหมครับ ไหนดูดิ โอ้โห แล้วเล่นเก่งไหม เก่งมากไหม เล่นแข่งกับพ่อไหมล่ะ เอาไหม
อ้าวหมา มาเด้ เรียนคงกว่านะ
โอ้โหเซียนคุงเลย เซียนคุงไปโรงเรียนเนาะ เท่จังเลยชุดเนี่ย ชุดโคตรเท่เลยอะชุดโคตรเซียนคุงเลยอะ
เอาก็ไปซื้อเองไปดิ
พูดจาดีๆสิครับ เออ พูดไม่เพราะเลยให้ตำรวจจับดีกว่า อ้าวนี่ไงทหารมาแล้วเนี่ย อ้าวนี่ทหารนั่งรถอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย ที่ทหารเนี่ย เห็นไหมชุดทหารเนี่ยเอาแล้ว คนพูดจาไม่เพราะ
มั่ว
<laughs>
ใช่ไหมแม่
ยินดีต้อนรับตู่คุง family ด้วยเลยนะเจ๊
จะชูคุณโทษ
อ้าวเร็วๆจะถึงโรงเรียนแล้วเนี่ย เร็วๆมัวเล่นเกมอยู่นั่นแหละ ถึงโรงเรียนแล้ว โอ้วันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก คุณครับ โอ้โหไม่เอาอะไรเลย คุณครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สอง
สองบวกสองเป็นเท่าไหร่
สี่
สี่บวกสี่เป็นเท่าไหร่
ห้า
ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่
หก
หกบวกหกเป็นเท่าไหร่ หกบวกหกเป็นเท่าไหร่ครับ อาคง หกบวกหกหกเป็นเท่าไหร่ อ้าว เรียนมายังไงเนี่ย เลิกเรียนดีกว่ามั้ง เลิกเรียนดีกว่ามั้ง ใช่ไหม เร็วเลิกเล่นเร็ว ถึงหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ยอ้าวแล้วคุณครูตุ๊กตาถือไม้เรียวมาอุ้ย ตอนนี้ น้องคง สนใจเกม Minecraft มากครับ ของเยอะเลยใช่ไหมข้างใน ข้างในเกมของเยอะมาก อ่าถึงแล้ว อาคงถึงแล้วจอดแล้ว อ้าว ถึงโรงเรียนอนุบาลแล้ว จ๊ะเอ๋ ว้าย ถึงแล้ว ขอให้อาคงวันนี้ตั้งใจเรียนนะรู้เปล่า ขอให้ตั้งใจเรียนทุกวันเลยนะรู้ไหม รู้ไหมครับ
เมื่อก่อนคุณพ่อจะพูดแบดบอยใส่หนู
ใครอ่ะ
คุณพ่อ
อ้าว ก็คงแบดบอยหรือเปล่าล่ะ
แล้ว แล้วหนูก็บอกว่าเป็นเด็กดีหนูอ่ะ
อ๋อเหรอ ก็
จบเรียน
อาคงแบดบอยหรือเปล่าล่ะ เอ้ยนี่เพื่อนหรือเปล่าเนี่ย เออ
เข้าประตูเลย
อะไรนะ
ส่งเข้าประตูเลย
ไปเลยเร็วๆ คนหล่อคนเก่งเนี่ย ใช่ไหมเป็นคนเก่ง
ว่าจงความ
บ๊ายบาย see you ไปเจอกันตอนเย็นโอเคไหมอ่ะมาให้ไปก่อน โย่ไป วิ่งเลย
ครับวันนี้จบ คลิปแล้ว
เย้